นี้นะครับ ลมในป่าแรงมากครับ อยู่ๆเฉยๆก็ ลมกรรโชกแรงเข้ามาเต็มที่ นู่นเลยครับผม โอ้โห เอาแล้วครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นแล้วครับ เอา เป็นไงเป็นกันนะครับผม คืนนี้ โอ้โห ลมจริงๆเลยครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแรง ลมพายุเกิดขึ้นมาเฉยๆครับ ในป่าแห่งนี้เหมือนป่าอาถรรพ์จริงๆครับ นี่ ผมก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูนะครับผม เสียงไหวอื้ออึงไปหมดครับ เอาละครับผม สุดๆครับ จะเลี้ยง ผีเจ้าที่เจ้าทางก็ ต้นนี้เลยครับผมที่ผมบอกว่าอาจจะมี นางไม้สิงสถิตอยู่นะครับ เอาอีกแล้วครับ ตุ๊กแก ทั้งตุ๊กแกทั้ง ร้องระงมไปทั่วแล้วครับตอนนี้ นี่ผมก็ จะไปนอนตรง ต้นไม้นี่ครับตรงโคนต้นไม้อาจจะ ผูกเปนอนหรือ หาวิธีนอนแบบไหนครับ ตรงนี้ผมได้มาประมาณ2 ครั้งแล้วครับผมทุกครั้งที่ผมมาผมจะนอนตรงศาลานะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนสถานที่มาตรง โคนต้นไม้นี่ครับ รกเอาการก็ต้อง เคลียร์พื้นที่ เป็นวัชพืชนะครับที่เราถางออกไม่ได้ตัดต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดที่พักที่นอนเราคืนนี้ครับผม พอก่อไฟมีควันไฟขึ้นมาก็ ยุงก็ทุเลาเบาบางไปบ้างครับผม ไม่งั้นคืนนี้เราไม่แน่ใจว่า จะมีสัตว์เลื้อยคลานชอบ อยู่แบบนี้นะครับเพราะว่าโดยรอบของเราก็เป็นป่าไผ่ บางทีก็ถือว่าเป็นดงจงอางครับ ไหนจะสิ่งเร้นลับไหนจะสัตว์เลื้อยคลานงูพิษ บางทีเขาก็คิดว่ามี ผีสางนางไม้นะครับสิงสถิตอยู่กับ โคนต้นไม้แปลกๆแบบนี้นะครับผม วันนี้ผมจะนอนตรงนี้ครับ ในระหว่างกลางไฟชีตก็นี่ครับด้วยความประมาท ไฟไหม้ ไฟชีตขาดไปแล้วครับข้างนี้ ไม่เป็นไร ของใช้งานก็ต้องขาดมั่งครับ โดนไฟ โอ้แย่เลย เพิ่งมาสังเกตเห็นนะครับว่า ตรงนี้มีเตียงเคย พระเคย ใช้เป็นที่นั่งสมาธิ จนผุแล้วครับ ใช้อันนี้ รองพื้นกัน มดกันอะไรขึ้นอันนี้มีเสื่อ ก็เป็นที่ในบริเวณเขตวัด เก่านะครับที่เคย จนปล่อยให้เป็นที่รกร้างเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ นั่งวิปัสสนาสมาธิของพระ แล้วมีอะไรครับนี่ พระ ผมจะพักอยู่นี่นะครับผม ใต้โคนต้นไม้ ข้างในบริเวณฝายชีทนี่ร้อนมากเลยครับเนื่องจากว่า ไฟลุกแล้วก็ควันไป อุดอู้อยู่ในนั้นครับ หายใจไม่ออกครับดีที่ มันเป็นช่องเปิดโล่ง ผมก็ก่อไฟปิดจุดแล้วครับอาจจะเคลื่อน เลื่อนกองไฟมาข้างหน้าอีกนิดหนึ่งครับผม ตอนนี้ร้อน ร้อนเหงื่อแตกเลยนะครับผม เนื่องจากว่ากองไฟเราใหญ่มาก จุดประสงค์ก็คือ ไล่ยุงครับ เบื้องต้นเราก็มาดริปกาแฟแก้เหนื่อยกันครับผม บางทีการเข้าป่าในนี้นะครับ ตรงที่เราอยู่ ป่าเต็งรังสลับกับป่าไผ่นะครับ บางครั้งมันอาจจะมีทั้งสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็ดงงูจงอางครับ เราจะต้องใส่รองเท้าหุ้มข้อนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ที่รองเท้าที่ผมใส่ก็จะประมาณนี้ครับ คือ เป็นรองเท้าที่หุ้มข้อแล้วก็ กันน้ำครับสูงขึ้นมาระดับนี้ รองเท้าเดินป่าแล้วก็ดอกยาง คือเก็บเป็นบั้งใหญ่ๆ กันลื่นครับ นี่ครับ อย่างน้อยๆก็กันข้อเท้าพลิกครับ เดินไป เนี่ยเดินลุยอย่างนี้ต้องเดินแรงๆนะครับผมเวลาเข้าป่า ต้องเดินเหยียบย่ำแรงๆ บางครั้ง มันอาจจะมีงูที่มันขดอยู่ ตามต้นไม้ที่เราไม่เห็นนะครับอาจจะไปเหยียบเราได้ การหุงข้าวสมัยโบราณ หุงด้วยหม้อดินนี่ก็จะมีความหอมมากนะครับโอ้โหขึ้นหม้อสวยเลยครับ ข้าวผมสุกแล้ว นี่เลย กับข้าวมื้อเย็นแล้วหอม ข้าวหม้อดินหุงด้วยข้าวหม้อแม่นาคครับ ในหนังไทยสมัยก่อนนะครับ ไก่นี่ผมหมักมาจากบ้านนะครับผม กำลังไฟกำลัง ข้าวสุกแล้วก็มาทำ ย่างไก่กัน โอ้ เบียดพอดี ที่เราย่างไก่เสร็จก็ผมก็จะ ทอดไข่ด้วยครับผมจึงอยากจะกินทอดไข่เนื่องจาก ข้าวหุงด้วยหม้อนี้หอม ตอนนี้ใช้ไฟอ่อนๆก่อนนะครับ เดี๋ยวไฟลุกมันก็จะทำให้ ไก่ ไหม้ก่อนสุกแล้วก็ เป็นสารก่อมะเร็งนะครับ แสงสว่างในยามค่ำคืนผมนะครับก็เป็น ไฟ5ดวงครับ ชาร์จด้วย พลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็ ชาร์จไฟบ้านได้ชาร์จกับ power bank ได้นะครับ power bank 30,000 มิลลิแอมป์ อยู่ได้หลายคืนครับ เพราะว่ากินวัตต์น้อยแต่ให้ความสว่าง พอใช้ได้เลยครับทั่วถึง ตอนนี้ไฟเริ่มอ่อนนะครับ เราก็ต้อง ไฟลุกก็ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นค่อย ทอดไข่ต้องทำให้ไฟลุกตอนนี้ ย่างก็ต้องใช้ไฟประมาณนี้ครับผม ระหว่างที่เรารอไก่สุกเราก็ มาเตรียม ตอกไข่ก่อนนะครับ พวกประเภทเปลือกไข่นี่เราก็ต้องเก็บ ไม่งั้นก็สัตว์อาจจะมากินหรือไม่ก็พวกงูได้กินนะครับ ธรรมชาติที่อยู่ในป่าคือมันหาอาหาร บางครั้งหนึ่งแถวนั้นมีงู มีสัตว์เล็กที่เป็นอาหารของงูนะครับที่มันจะมาได้ เราต้องเก็บกับ ไข่เป็ดก็จะมีความ ไข่แดง แดงดีมากครับสีออกส้มๆจะมีความมัน ไข่เป็ดเขาก็นิยมเอามาทำ พวกไข่เค็มนะครับเนื่องจากเปลือกหนา ไก่ย่างผมก็เริ่มเหลืองน่ากินน่ากินนะครับเหมือนไก่ย่างเชตกิวนะครับ เพราะว่าเขาจะใช้วิธีการย่างถ้าเป็น KFC ก็ทอด แต่ควันจะเยอะไปหน่อย บางทีแล้วก็เหมือนเสียงนกคุยกันนะครับ แล้วก็มีความสุขไปอีกอย่าง นอกจากว่าเราต้องเงียบๆนะครับถ้าเราพูดขึ้นมาปุ๊บเหมือนเขาได้ยินเสียงของเรา แล้วก็ จักจั่น อยู่บนต้นไม้นี่ครับเยอะเลยครับ เถาวัลย์ต้นนี้ก็ สวยงามนะครับเป็นรากเป็นสาขาแล้วก็มีเถาวัลย์ โค้งไปโค้งมา เหมือนกับ อยู่ในป่า ลึก ป่าดงดิบนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับเป็นเถาวัลย์เยอะๆ ตุ๊กแกก็ร้องอยู่ตรงไกลนั่นนะครับ นี่ไข่ น่ากินมากนะครับ ไฟกำลังแรง โอ้ หยดน้ำอะไร ร้อยแล้วครับทั้งไก่ทั้งไข่ ไก่ ออกลูกเป็นไข่ วันนี้กับข้าวของเราก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับผม ข้าวหุงขึ้นหม้อดีมากครับ โอ้ดีกว่าหม้อไฟฟ้า ไปกันครับ ผมจะเลี้ยง ผีเจ้าที่เจ้าทางก็ ต้นนี้เลยครับผมที่ผมบอกว่าอาจจะมี นางไม้สิงสถิตอยู่นะครับ ตรงหัวที่นอนเราเลยครับผม ตอนนี้ในป่าก็ เริ่มมืดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันแล้วก็ รีบ พักผ่อน บางที เราอาจหลงทางได้นะครับกลางวันกับกลางคืน ไม่เหมือนกัน อุ้ย ตกใจเงาตัวเอง นี่ครับ ไปกินข้าวกันครับผมได้จะพักผ่อน สังเกตไหมครับว่าเชือกที่ผมมัดมันจะสะท้อนแสง นี่ครับ สะท้อนแสงเหมือน ไม่ให้เราเตะตอนค่ำกลางคืนครับ ที่เรามัดไว้ก็เป็นขด นู่นเลยครับที่พัก เราคืนนี้ คืนนี้จะหลับฝันดีไหมครับผม มาลุ้นกัน แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้กัน เสมอมานะครับผม เอาอีกแล้วครับ ตุ๊กแก ทั้งตุ๊กแกทั้ง ร้องระงมไปทั่วแล้วครับตอนนี้ กินข้าวด้วยกันนะครับผม ตอนนี้ ไข่ครับ โอ้เริ่มมืด หมักได้เข้าเนื้อ ถ้ามีข้าวเหนียวเนี่ยเหมาะเลยครับ ครับหลังจากที่เรากินข้าวกินปลาเสร็จก็ จะขอตัว พักผ่อนนะครับ ก่อนนอนในป่าทุกครั้งเราก็ต้อง ไหว้นะครับ โดยเฉพาะต้นไม้ต้นนี้นะครับเราก็ เพื่อความสบายใจของเรานะครับผม สำหรับคืนนี้ก็ หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับผม เดี๋ยวมีเหตุการณ์ยังไงเกิดขึ้นก็ ผมจะมาถ่ายทำให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ลมในป่าแรงมากครับ อยู่ๆเฉยๆก็ ลมกรรโชกแรงขึ้นมาเต็มที่ นู่นเลยครับผม โอ้โห เอาแล้วครับ สิ่งที่ไม่คาดคิดคาดฝันเกิดขึ้นแล้วครับ เอา เป็นไงเป็นกันนะครับผม คืนนี้ โอ้โห ลมจริงๆเลยครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแรง เกิดขึ้นมาเฉยๆครับ ในป่าแห่งนี้เหมือนป่าอาถรรพ์จริงๆครับ นี่ ผมก็ว่าเจ้าที่เจ้าทางนะครับตอนนี้ โอ้โห ดูนะครับผม เสียงไหวอื้ออึงไปหมดครับ เอาละครับผม สุดๆครับ